มีแคมเปญดีๆ ต้อนรับเปิดเทอมมาบอกค่ะ ตอนนี้นะคะ Predator กับ NVIDIA เขาก็ X กันนะคะ สร้างแคมเปญที่ชื่อว่า Best in Class Best in Game มาดูกัน มาขยายความคำว่าเป็น Best in Class Best in Game กันหน่อยนะคะ ก็ Predator นะเขาเลือกตัว Predator Triton สามร้อย ก็หน้าตาแบบนี้นะ อย่างที่เห็นไปนะคะ ก็คือเป็นเกมเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ทั้งเร็วทั้งเงียบและบางนะคะ ก็เหมาะสำหรับการที่เราใช้ในการทำงานตอนที่เราเรียน หรือว่าเลิกเรียนแล้วเลิกทำงานแล้วก็มานั่งเล่นเกมนะคะซึ่งมันเป็นตัวที่มันแรงมาก เพราะมันมีตัวนี้อยู่ข้างในค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ การ์ดจอของเขาเนี่ยใช้ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max-Q และใครที่กำลังมองหา Gaming Notebook Predator ที่มีการ์ดจอ NVIDIA ข้างในนะคะ ก็สามารถไปเลือกหาได้ตามโจทย์ชีวิตที่เราอยากได้ หรือว่า budget ที่มีในกระเป๋าค่ะสำหรับรายละเอียดนะคะ เราก็จะขึ้นให้อยู่ข้างล่างด้านล่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นเว็บของ NVIDIA นะคะ ที่ slash campaign back to school หรือว่าจะเป็นตัวที่เป็นรายละเอียดของ Predator Triton สามร้อย ก็จะอยู่ข้างล่างนี้ลองไปคลิกดูหาข้อมูลเพิ่มเติมกันนะคะ